งาฝรั่งใกล้เก็บเกี่ยวแล้ว เริ่มแก่ เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว แต่ต้นก็ยังเขียวอยู่ ต้องรอประมาณสัก 3 วัน ดูกันชัดๆ เม็ดมันจะเป็นกลมๆ อย่างนี้ เขาไปใส่ในขนมปังแล้วก็ไปทำน้ำมัน ต้นน่าจะประมาณ <laughs> ฝนไม่ค่อยตกเนาะ น่าจะประมาณ 30 เซนได้ความสูง นู่นสุดลูกหูลูกตา ฝรั่งเขาใช้ยาฆ่าหญ้า เหมือนบ้านเราอะ ยาฆ่าหญ้า วิตามินทำไร่เหมือนกัน ต้นไม้ที่กั้นเขตเนี้ยคือว่า เขาจะไม่ตัดทิ้ง เอาไว้เวลาพายุมาอย่างเงี้ย พอพายุมาปุ๊บ เขาจะได้รับแรงกระแทก พืชผลทางการเกษตรจะได้ไม่เสียหาย ส่วนอันนี้อาคารเก่าๆ นี่เป็นอาคารที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ ส่วนมากจะเลี้ยงแพะกัน อาคารตั้งแต่สมัยยุคโซเวียตแล้ว ก็ยังใช้งานได้ ถึกทน